ทำอะไรของคุณเนี่ย
ฉันไม่ได้ฟ้องเรียกค่าเสียหายคุณสักหน่อย ทำไมคุณจะต้องเดือดร้อนด้วย
แล้วทำไมต้องทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ล่ะเรื่องแบบนี้มันพูดกันดีๆก็ได้นี่
เรื่องเล็กเหรอ นี่คุณกำลังบอกว่าที่คุณกำลังจะไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นในขณะที่ฉันเพิ่งคลอดลูกของคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กเหรอ คุณกำลังจะบอกว่าการที่คุณโกหกฉันว่าคุณไม่มีครอบครัวอยู่ตัวคนเดียวทั้งที่คุณมีทั้งพ่อทั้งแม่และในขณะสามปีที่เราแต่งงานกันท่านไม่เคยรู้เลยว่าฉันมีตัวตนอันนี้เหรอมันคือเรื่องเล็กแล้วอะไรล่ะที่มันเป็นเรื่องใหญ่ของคุณ
แล้วคุณไปฟ้องปูนเขาทำไมคุณรู้ไหมว่าเขาเกือบโดนคณบดีเรียกคุยอ่ะ
ฉันไม่ได้ฟ้องคุณเลยอะ ทำไมคุณต้องมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
ผมไม่เคยคิดเลยนะว่า ว่าว่าคุณจะร้ายขนาดเนี้ย
ฉันเนี่ยนะร้าย ก่อนที่คุณจะพูดแบบนั้นเนี่ยคุณมองตัวเองซะก่อนเลยได้ไหมว่าคุณทำอะไรกับฉันบ้างรวมถึงผู้หญิงคนนั้น
มันก็จริงที่ผมโกหกคุณ แล้วที่ปูนเขาพูดจาไม่ดีกับคุณแล้วมันยังไงอะคุณก็ไม่ได้เสียหายตรงไหนนี่แต่คุณต่างหากที่เอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาทำให้เป็นเรื่องใหญ่อะปะโถผม ผมไม่นึกเลยนะว่าคุณจะร้ายกาจขนาดเนี้ย
แล้วตอนที่ฉันดีอ่ะ มันมีใครดีกับฉันบ้าง
รู้ตัวบ้างไหมว่าคุณคือผู้หญิงที่ไม่น่าสงสาร เข้าใจไหม ไม่ควรที่จะสงสาร
คุณออกไปเลยนะเมฆคุณออกไป
โอ้ย
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยออกไป
ไปก็ได้
หนูรู้ไหมคะ จุดเนี้ย เป็นจุดที่คุณพ่อขอแม่แต่งงาน ตอนนั้นคุณพ่อไม่อยากได้งานแต่งงานใหญ่โต เราก็เลยจดทะเบียนกันเงียบๆ หลังจากนั้นไม่นาน คุณแม่ก็คลอดหนู
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่าแค่ความ